สวัสดีแฟนๆเกม State of Decay เหมือนเช่นเคยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับคลิป Patch Talk นะครับ และในวันนี้เนี่ยผมมีข่าวดีและเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะครับ เกี่ยวกับตัวเกม State of Decay นั่นแหละ มาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางการอัปเดตครั้งต่อไปของตัวเกมนะครับ อ่ะ มาไม่เสียเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งหน้านะครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่ว่า Homecoming เนี่ยจะเป็นการอัปเดตครั้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะเจฟฟี่ confirm นะครับว่าไม่ใช่นะครับ และทาง Undead Lab เนี่ยกำลังทำการอัปเดตออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ รวมถึงพวกเขาเนี่ยกำลังเตรียมตัวทำงานเกี่ยวกับการอัปเดตระบบใหญ่บางอย่างของเกมนะครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็บอกอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ แต่คิดว่าไม่นานเนี่ยก็น่าจะได้เล่นกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือนะเจฟเนี่ยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งจะเริ่ม draft patch note เองนะ คงใช้เวลาสักหน่อย รวมถึงใน patch ครั้งหน้าๆประมาณ2 patch เนี่ยอาจจะเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่เหมือนกับ Homecoming แล้วก็ Plague Territory นะครับ โอเค นั่นก็คือในส่วนของการอัปเดต patch ต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าข่าวใหญ่เนี่ยคืออะไร ทุกคนเนี่ยยังจำชื่อ The Chariot ได้ไหมครับ ที่ทางเราเนี่ยเคยคาดเดาไว้ว่า DLC นี้เนี่ยจะออกมาแทน Homecoming นะครับ แต่กลายเป็นว่า Homecoming เนี่ยออกมาแทนซะงั้นนะครับ แล้วก็จะมีคำถามที่ว่า แล้วมันไปไหนแล้วอะ The Chariot ไปไหนแล้วใช่ไหมโอเค ผมไปหามาแล้วนะครับ จากที่ไปหามาเนี่ย มันยังมีไฟล์หลุดออกมาอยู่นะครับ เป็นการใช้วิทยุเพื่อเข้าไปเล่นโหมด Multiplayer ในโหมดของเกม Chariot นะครับ ทาง channel ใหญ่จากต่างประเทศนะครับ ได้มีการกดทดลองใช้วิทยุนี้แล้วนะ ซึ่งตอนที่เขากดนะครับ จะเป็นในช่วงก่อนการอัปเดต Homecoming นะ และมันจะขึ้นคำว่า Server Connection Error นะครับ แต่หลังจากที่อัปเดต Homecoming เข้ามาเนี่ย พอกดไปนะครับ มันขึ้นคำว่า Time out นะครับ สื่อถึงว่าหาห้องไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ไม่แน่ว่าการอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปของทีมงานเนี่ย อาจจะเป็นการนำ DLC ใหม่ออกมานะครับ หรืออาจจะเป็นเกมโหมดแบบ Daybreak และ Heartland ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้เราต้องรอดูกันนะ โอเคครับสำหรับคลิป Patch Talk ในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกม State of Decay จากทางเราแบบครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม